เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 คลิปนี้เราจะมาแจ้งกำหนดการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือนนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook อนุวัตจัดให้ และก่อนไปรับชมว่า จังหวัดไหน ภาคไหนจะได้รับการโอนเงินกันในวันไหน อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เริ่มกันที่วันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 คือวันพรุ่งนี้ โอนรวม 804,017 ครัวเรือนจำนวน 1015.485 ล้านบาท ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ อุทัยธานี ตาก เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน และลำพูน ไปต่อ 25 พฤศจิกายน 65 นะคะ โอนรวม 985,871 ครัวเรือน จำนวน 1841.001 ล้านบาท ในพื้นที่จังหวัดลำปาง น่าน แพร่ อุดรธานี ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และอุบลราชธานี 26 พฤศจิกายน 65 นะคะ โอนรวม 978,459 ครัวเรือน จำนวนเงิน 11,036.883 ล้านบาท ในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่น สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ นครราชสีมา และยโสธร 27 พฤศจิกายนนะคะ โอนรวม 980,489 ครัวเรือน จำนวนเงิน 11,369.183 ล้านบาท ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และชัยภูมิ ท้ายสุด 28 พฤศจิกายน โอนรวม 546,458 ครัวเรือน จำนวนเงิน 7,354.491 ล้านบาท ในเขตพื้นที่อำนาจเจริญ ชัยนาท นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง สมุทรปราการ สระแก้ว กาญจนบุรี นครปฐม ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สุพรรณบุรี กระบี่ ชุมพร พังงา ภูเก็ต ระนอง สุราษฎร์ธานี ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ยะลา สงขลา สตูล กรุงเทพมหานคร และเลยนะคะ อัปเดตล่าสุดจากเพจอนุวัตจัดให้กำหนดการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน อัปเดต 23 พฤศจิกายน 2565 นะคะ